โคตรท้อครับทุกคนผมโดนหลอกให้เอาตัวที่โหดที่สุดในเกมไปเข้าเครื่องกลายพันธุ์นะ เหตุการณ์มันเป็นยังไงไปดูกันเลย พี่ชายครับ เอาตัวสีฟ้าด้านหลังไปเข้าเครื่องกลายพันธุ์จะได้ damage 10M ใช่หรอ ตอนนี้ของพี่ damage 3.7M เว้ย เอาเข้าเครื่องกลายพันธุ์เหรอครับ จริงไหมเนี่ย คนอื่นว่าไงอ่ะ เขาบอกว่าเอาเข้าถ้าเอาเข้าเครื่องกลายพันธุ์มันจะ damage 10M อ่ะ มันจะโหดขึ้น 10 เท่า อันนี้มันบวกคูณ 10 ใช่ปะล่ะ ตัวเนี้ยของพี่มันตอนเนี้ยมัน damage 10 เอ้ย 3M ก็แปลว่าถ้าคูณ 10 ก็ 30 ใช่พี่ 30 ผมดูผิด อ๋อโอเค จริงจริงจังปะเนี่ย FC มานานผมไม่หลอกพี่หรอก อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เอาเลยนะอุ้ย 30M บอกเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าพี่จะมีตัวพืชที่โหดที่สุดนะ damage 30M เพราะว่ายังไม่มีใครมีใช่ไหมล่ะ 5 นาทีมาดูกัน ตัวลูกรักตัวลูกรักจะออกมาแล้วทุกคนอีก 10 วิสุดท้าย 30M 30M คูณ 10 ก็ 30M ชิวๆใช่ไหมน้องชาย โอ้โห โคตรดีใจอ่ะ บอกเลยยี่เรียบร้อยเสร็จแล้วทุกคนมาดู ปึ้ง โอ้โหโคตรสวย มาดู damage กัน ดู damage กัน มาดู damage กัน ดืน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 ทำไมมัน damage แค่200,000อ่ะทำไมมัน damage 200,000อ่ะ 30M ล่ะ ผมบอกแล้วพี่มันหลอก